หมดแน่สองย่าหลานกิน คำฟ้าล่ะ คำฟ้าชอบกินข้าวแห้งๆ พี่เชอกินได้ทุกอย่างเลย กินข้าวกับมะม่วงนะคะพี่น้องคะ ข้าวอย่าจะแตก เขามีพะโล้ด้วยแหละ อ๋อ อร่อยอร่อย ก่อนจะเข้านอนเห็นย่าเปิดบ้านเลยแวะ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ อเมริกาใช่ไหม อเมริกากำลังดึก ว่าจะกินกับน้ำพริกน้ำปลา ขอสักพริกสักหน่วยสักเม็ดหนึ่ง กับปลานี่ไม่รู้ปลาอะไรนี่ปลาบอกไหม เหมือนปลากระบอกไง เหมือนปลากระบอก รู้ว่าปลาน้ำดอกไม้ มันทอดไปแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะUSA ครัวบ้านสาวจันทร์ขอบคุณจ้า <coughs> USA ก็ยังหนาวอยู่เนาะใช่ไหม ปลาทอดปลาทอด กับมะม่วงมะม่วง ระวังก้างก้างเยอะนะเนี่ย ปลาทอดปลาทอดปลาทอด จะกินเผ็ดซะหน่อยแกะไม่ทันนะมือ อ้ำ คุณอ้ำ <laughs> คุณอ้ำให้อะไรย่างเดี๋ยวย่าคิดก่อน น้องอ้ำ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาให้กล้วยแล้วกันเอา ให้อ้ำกินกล้วยอ้ำ น้องอ้ำน่ารักจริง ให้สีฟ้าหัวใจแบบ40เท่าอายุย่าไหมเนี่ย40 <laughs> ไม่ใช่ ย่าอายุ40ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ40บวก <laughs> ดูดูดูเป็นกำลังใจให้ดูดูดู อ้ำจ๋า มากินข้าวกินข้าว กินข้าวกับปลาทอด ดูปลาทำตาดิ ตาหวานฉ่ำ เอาข้าวด้วยค่ะหนึ่งคำลูก นะคะแล้วก็มะม่วงต่อนะคะ หนาวไหมเนี่ยเด็กๆว่ายน้ำขึ้นมาแล้วหนาวไหมบอกพี่อ้ำเร็ว พี่อ้ำมาให้กำลังใจ สนับสนุนมาตั้ง40 บาทเนี่ยแน่ เดี๋ยวย่าต้องแคปไว้ก่อนเดี๋ยวย่าไปขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ thank you thank you เดี๋ยวมือเปื้อน เอาปลาไว้ไหนดี เอาปลาไว้กับมะม่วงก่อน ตั้งใจจะคุยเรื่องผลไม้นะเนี่ย <laughs> ไปไปมาๆเนี่ยมือเปื้อนหมดแล้ว เดี๋ยว ขอบคุณนะคะร่ำรวยร่ำรวยขอให้ แข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกันนะมากินมะม่วงกันมากินมะม่วงกัน นี่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวย่าก็ทำไม่ค่อยจะเป็นนะ นั่นไงเห็นไหมน้องอ้ำ ดูมือมีมือวิเศษ <laughs> มือวิเศษมาแอบจกมะม่วงมาละหนึ่งกินมะม่วงกับกล้วยจ้าพี่น้องขา น้องอ้ำขา thank you จ้า17 ล้านคนดูเวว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  thank you น้องอ้ำบอกทนไม่ไหวแล้ว <laughs> มอบมาลัย มอบมาลัยเป็นกำลังใจให้ นะอเมริกาหนาวอยู่ใช่ไหมอุ้ยจุ๊บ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 จ้าครัวสาวจันทร์ พักผ่อนได้เลยนะบ่เป็นอย่างดอกขอบคุณมากอ่ะ กินกล้วยด้วยกินกล้วยด้วย อ่ะเอากล้วยให้อ้ำ <laughs> แขกมาบ้านชวนกินกล้วย โอเคได้เลยน้อง น้องจันนอนได้เลยพักผ่อนพักผ่อนนะจ๊ะ เนี่ยต้องป้อนข้าวสลับกล้วยเอ๊ะอะไรนะ มะม่วงมะม่วงมะม่วง ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณ เดี๋ยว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 ย่าจะทำไฮไลท์ตรงนี้ <coughs> เกรงใจเพื่อน เดี๋ยวนี้เวลาทำคลิปนะ ถ้าไม่ค่อยมีไอ้นี่อะไรก็เกรงใจเพื่อน ขอบคุณอ้ำมากขอบคุณจริงๆ love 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 love